ITCORNER.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง IT Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงนี้เราจะมาพูดถึงการเพิ่มความเร็วในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย Windows 7 Ready Boost กันค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ Windows 7 อยู่ตอนนี้ คงจะเคยได้ยินแนวคิดใหม่ในการเพิ่มความจำให้กับระบบที่เรียกว่า Ready Boost ซึ่งวิธีนี้จะนำเอา Flash Drive มาเพิ่มประสิทธิภาพคอมพิวเตอร์ให้เร็วขึ้น เหตุผลที่ Ready Boost สามารถเพิ่มสมรรถนะการทำงานให้กับระบบได้ก็เนื่องจาก Windows 7 จะดึงข้อมูลที่เก็บไว้ใน Flash Drive ได้เร็วกว่าบนฮาร์ดดิสก์ผลลัพธ์จึงทำให้การตอบสนองการทำงานของคอมพิวเตอร์เร็วขึ้น และประกอบกับการใช้เทคโนโลยี Super Fetch ด้วย ยิ่งทำให้ระบบสามารถตอบสนองการทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Ready Boost กันก่อนค่ะ ซึ่ง Ready Boost คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่จัดการกับหน่วยความจำเสมือนบน Windows ซึ่งจะต้องใช้งานควบคู่ไปกับ Flash Drive ปกติ Windows จะอ่านเขียนข้อมูลที่ Virtual Memory บน Hard Disk เราก็กำหนด Paging File ให้ไปอ่านเขียนบนตัว Flash Drive ซึ่งจะทำให้ได้มาซึ่งประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอีกนั่นเองค่ะ Ready Boost สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์เก็บข้อมูล Flash Drive และใน Windows 7 Ready Boost สามารถจัดการกับหน่วยความจำ Flash Drive ได้มากขึ้น และแม้กระทั่งอุปกรณ์จำนวนมากสูงสุดถึง 8 ชิ้น โดยรองรับหน่วยความจำเพิ่มเติมสูงสุดได้ 256 กิกะไบต์ เพียงแค่เสียบ Flash Drive หรือการ์ดหน่วยความจำ Ready Boost ได้รับการออกแบบเพื่อให้ความช่วยเหลือ เมื่อหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เหลือน้อย หน่วยความจำที่เหลือน้อยอาจทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ช้าลง เนื่องจาก Windows ซึ่งจำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูล ต้องเปลี่ยนมาใช้งานฮาร์ดไดรฟ์แทนหน่วยความจำ Flash Drive จึงเป็นทางเลือกที่เร็วกว่า เมื่อคุณตั้งค่าอุปกรณ์เพื่อทำงานกับ Ready Boost Windows จะแสดงจำนวนพื้นที่ว่างที่แนะนำซึ่งคุณควรจัดให้แก่ระบบ เพื่อใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเพื่อให้ Ready Boost เพิ่มความเร็วคอมพิวเตอร์ของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ Flash Drive หรือการ์ดหน่วยความจำควรมีพื้นที่ว่างที่ใช้งานได้อย่างน้อย1 กิกะไบต์ หากต้องการใช้อุปกรณ์ Flash Drive เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์ มีข้อแม้ว่าในขณะที่เปิดเครื่องใช้งาน Windows ให้เราไม่ต้องถอด Flash Drive ออก ไม่เช่นนั้นก็จะเจอกับ Blue Screen หรืออาการ hang ได้ค่ะ มาดูวิธีการ setup Flash Drive ให้ใช้เทคโนโลยี Ready Boost ได้ มีวิธีการดังนี้ค่ะ อันดับแรก เสียบ Flash Drive เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์จะมีหน้าต่างแบบนี้แสดงออกมาค่ะ ให้เลือกที่ Speed Up My System จากนั้นไปที่แท็บ Ready Boost แล้วเลือก Use this device แล้วรอสักพักค่ะ ระบบกำลังคำนวณพื้นที่บน Flash Drive ของเรา พอทุกอย่างเรียบร้อย เราจะพบไฟล์นี้บนแฟลชไดรฟ์ของเราค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการคำนวณ และบริหารพื้นที่บนแฟลชไดรฟ์ให้เป็น cache ข้อมูลเสมือนแรมที่ 2 บนคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งจะมีประโยชน์ในการเรียกใช้โปรแกรมต่างๆ ขนาดใหญ่ๆ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโหลดเกม ที่ทำให้ต่อเนื่องมากขึ้น งานตัดต่อภาพ หนัง หรือเพลง เราจะพบว่ามีความลื่นไหลในการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในบางกรณี ถ้าคอมพิวเตอร์ของเรามีฮาร์ดดิสก์ที่ใช้เทคโนโลยีแบบ Solid State Drive เราอาจไม่เห็นตัวเลือกในการเพิ่มความเร็วของคอมพิวเตอร์ด้วย Ready Boost เนื่องจากดิสก์ระบบมีความเร็วพอที่ Ready Boost อาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์เพิ่มเติม เนื่องจาก SSD Drive บางตัวทำงานเร็วมาก จึงไม่ได้ประโยชน์จาก Ready Boost และในบางสถานการณ์ เราอาจไม่สามารถใช้หน่วยความจำทั้งหมดบนอุปกรณ์ของเรา เพื่อเร่งความเร็วของคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างเช่น บางอุปกรณ์หน่วยความจำ Flash Drive มีทั้งหน่วยความจำแบบช้าและเร็ว แต่ Ready Boost สามารถใช้ได้เฉพาะหน่วยความจำ Flash Drive แบบเร็ว ในการเพิ่มความเร็วคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ